สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่น เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี ADD นะครับ วันนี้ จอดอยู่ที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ ขนถ่ายสินค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ขบวน พัสดุพัสดุ ห่อส่งด่วนนะครับ ขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนก็จะเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ตีธงแล้วนะครับ เตรียมเดินทางครับ นี่นะครับ Alstom สี่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับของ Alstom นะครับที่นำเข้าประเทศไทยนะครับ นี่นะครับกำลัง ผ่านเครื่องกั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนขบวน พัสดุนะครับ สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งไปแล้วนะครับ